แว่นตาคู่หนึ่งใช้ได้นานแค่ไหน หมอมัธยามีคำตอบค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center
Mattaya Vision Center.
แว่นตาคู่หนึ่งนะคะ จะใช้ได้นานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยค่ะ อันแรกเลยคือขึ้นอยู่กับตัวกรอบแว่นตัวเลนส์ค่ะ และอันที่2เนี่ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่สวมใส่ค่ะ มาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ เรามาดูที่ตัวกรอบแว่นและตัวเลนส์ค่ะ เจ้าตัวกรอบแว่นและตัวเลนส์เนี่ยเราจะต้องเลือกดูวัสดุของมันด้วยว่ามีความทนทานมากน้อยแค่ไหน เช่น ถ้าเป็นกรอบแว่นพลาสติกเนี่ยมันก็จะมีอายุการใช้งานที่ต่ำกว่ากรอบแว่นที่เป็นโลหะหรือว่าไทเทเนียมอยู่แล้วอะค่ะ อย่างที่2ก็คือเรื่องของตัวเลนส์ค่ะ ตัวเลนส์เนี่ยวัสดุพื้นฐานเหมือนกันก็คือเป็นพลาสติก แต่ว่า coating ที่เคลือบเลนส์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับคุณภาพแล้วก็ยี่ห้อของเลนส์นั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าตัว coating เนี่ยมีคุณภาพที่ดี มันก็จะอยู่ได้นานเป็นหลักปีเลยค่ะ ถึงจะค่อยๆเสื่อมสภาพ แล้วก็หมดอายุการใช้งาน ถ้า coat เสื่อมหรือ coat ลอกเมื่อไหร่อะค่ะ การมองเห็นของภาพเนี่ยมันก็จะแย่ลง ก็ทำให้เราอะใช้เลนส์นั้นไม่ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความทนทานในการทนรอยขีดข่วนนะคะ ถ้า coating ที่ดีเนี่ยมันก็จะทนรอยขีดข่วนได้นานพอสมควร แต่ถ้า coat แย่ๆเนี่ยใช้ไปแป๊บเดียวรอยขีดข่วนมากๆ ก็รบกวนต่อการมองเห็น ก็ทำให้แว่นเนี้ยใช้ไม่ได้อีกอยู่ดีค่ะ ปัจจัยเนี้ยเป็นเรื่องของคุณภาพของกรอบและเลนส์นะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่หมอพูดต่อก็คือจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลค่ะ คนเราเนี่ยอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่าสายตามันก็เปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวก็ยาวมากขึ้น เดี๋ยวก็สั้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอค่าสายตาเปลี่ยนต่อให้กรอบแว่นหรือเลนส์เนี่ยยังมีคุณภาพดีอยู่ แต่ค่าสายตามันไม่ได้เปลี่ยนตามไปด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะใช้กรอบแว่นนี้ไม่ได้ใช้เลนส์นี้ไม่ได้แล้ว ค่าสายตาเปลี่ยนอย่างเดียวไม่พอ บางครั้งเนี่ยมันถึงขั้นต้องเปลี่ยนชนิดเลนส์ด้วย อย่างเช่นคนยังไม่ถึง 40อะค่ะ เขาก็จะใช้เป็นแว่นสายตาสั้นหรือแว่นสายตาเอียงอย่างเดียว เรียกว่า single lens นะคะ แต่พอเราอายุเพิ่มมากขึ้น เช่น 40 ไปแล้ว เราจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาก็คือมีสายตายาวเพิ่มด้วย ดังนั้นเนี่ยจากแว่น single lens นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็นแว่น progressive แทน จึงทำให้โดนบังคับว่าต้องเปลี่ยนแว่นไปโดยปริยายค่ะงั้นจะเห็นว่าแว่นคู่หนึ่งเนี่ยค่ะ จะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยนี้นะคะ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วอะค่ะ แว่น 1 คู่อะก็จะอยู่ได้นานอย่างน้อยประมาณ 1 ปีค่ะ แต่ถ้าค่าสายตาไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะคะ แว่นก็อาจจะอยู่ได้นานถึง 3 ปีค่ะ การเลือกคุณภาพของกรอบแว่นและเลนส์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้แว่นนี้อยู่ได้นาน ยังไงก็ตามค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจนะคะว่าเราจะเลือกแว่นแบบไหนดี หรือว่าจะเลือกเลนส์ชนิดไหนดี ที่มันจะคงทนหรือว่าเหมาะกับการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Mattaya Vision Center ได้ทุกสาขานะคะ เรามีคุณหมอสายตาค่ะ คอยตรวจวัดสายตาอย่างละเอียด แล้วก็คอยให้คำแนะนำเรื่องแว่นและเลนส์ที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้อง Mattaya Vision Center
Mattaya Vision Center.